สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมแม็ควิถีของผมนะครับเนาะอ่ามื้อนี้สิพามาชมสวนครับ เกษตรบ้านสวนครับเดี๋ยวสิให้แม่นะครับเนาะพาชมสวนครับ แม่สวัสดีกล้องนะครับ
โอ้ หวัดดีค่ะ
อ่าแม่ปลูกหยังแหน่เนาะครับ
ก็มีบักหุ่งฮอลแลนด์ แล้วก็บักกล้วยค่ะ แล้วก็บักพริก
โอ้ครับผมเดี๋ยวพาชมสวนนะครับผม
อ๋อ ได้ค่ะ
ครับ
จ้า นี่เป็นไอ้บักหุ่งฮอลแลนด์จ้า ปลูกได้ประมาณห้าเดือนค่ะ กำลังเป็น
อืม
เป็นหมากน้อย เป็นดอก
ปลูกประมาณจักต้นครับแม่
ประมาณไอ้สองร้อยต้นจ้า
สองร้อยครับโอ้หลายนะครับครับครับปลูกข้าวโพด
จ้า ก็ปลูกข้าวโพดแซมไปนำจ้า
ไปนำนะครับ
แต่ว่าหั้นบ่หลาย แซมแซมแล้วก็ปลูกมะเขือ
ครับผม
มะเขือเทศ
ครับผม
ตำส้มจ้า ตอนนั้นบักหุ่งมันน้อยน้อยก็ปลูกมะเขือเทศไว้ตำส้มเนาะ อันนี้คือเก็บ เก็บไปแหน่แล้วจ้า อันสองรุ่นสามรุ่นแล้วเนาะ
ครับ
มันก็ยังไอ้บ่หลายจ้ะนี่
ครับผม
จ้า
งามนะครับ
อันนี้เพาะพันธุ์เองจ้า บักหุ่งฮอลแลนด์
เพาะเองบ่ครับคัดเม็ดจั่งใดครับผม
อ่า คัดเม็ดนี่ก็บ่มีประสบการณ์เนาะจ้ะ แต่ว่าก็เบิ่งใน YouTube เรียนรู้ใน YouTube เนาะจ้ะ ก็เลยมาคัด
อ๋อ
ปลูกลองเบิ่งก็ถือว่าได้
ครับ
ได้ผลดีอยู่จ้ะ ก็ได้ผลอยู่
ครับผม
เพราะว่าก็บ่เคยมีประสบการณ์ในการคัดเนาะ
ครับ
มาคัดครั้งแรกก็ถือว่าได้ผลจ้ะ ก็มีคน มีไทบ้านมาเบิ่งแล้วก็สนใจอยาก อยาก อยากให้กล้าให้อยู่จ้ะ
โอ้ครับผม
จ้ะ กำลังเป็นหมากน้อย
อันนี้ถ้าอืมสุกแล้วสิขายทางไหนเนาะครับ
อ๋อ ก็ว่าสิให้ไอ้ลูกชายลงไอ้ ลงให้จ้ะ ทาง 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 LINE ไอ้ ทางอั่นโทรศัพท์ทางหยังนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าอั่นแม่นี่ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ก็อาศัยลูกเนาะจ้ะเนาะ
อ๋อครับผม
จ้า
เดี๋ยวพาอั่น
ก็ ขายในหมู่บ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ครับผมอันนี้กล้วยหยังเนาะครับเนี่ยครับ
อ่า เป็นกล้วยหอมจ้ะ กำลังปลูก
โอ้กล้วยหอมครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ
จ้ากล้วยหอม เดี๋ยวจะพาไอ้เดินชมสวนไอ้รอบรอบบริเวณสวนเนาะจ้ะ
โอ้นี่บ่ครับอันแม่เอ่อกล้วยหอมนะครับ
จ้า กล้วยหอมจ้ะ กำลังลง
โอ้
ก็มีกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวพาชมสวนครับโอ้สวนก็งามครับ
อันนี้ อันนี้จะเป็นฝรั่งจ้ะ ฝรั่งอั่น
กิมจูบ่ครับ
แม่นจ้ะ เอามาปลูกไว้ประมาณสิบกว่าต้นนี่จ้ะ
โอ้ ผมฝรั่งกิมจูครับ
จ้า
ครับ
เพิ่งปลูกจ้ะ
เพิ่งปลูกนะครับ
แม่นจ้ะ
งามครับผม
ก็เพิ่งจะทดลองปลูกปีนี้ล่ะจ้า
เป็นปีแรกนะครับ
แม่นจ้ะ เป็นปีแรก
โอ้
ตอนนี้กำลังเป็นดอก
โอ้กำลังเป็นดอกครับผมคงก็งามงามครับดอกของสมบูรณ์ครับ ครับ อันนี้ใส่น้ำหยังนะครับ
เอ่อ ใช้น้ำบาดาลจ้ะ เจาะน้ำบาดาลแล้วก็ต่อท่อรอบรอบสวน
โอ้ น้ำบาดาลนะครับ
จ้ะ แล้วก็มีน้ำสาแล้วก็น้ำบาดาล มี มีสอง สองอย่างจ้ะ แม่
โอ้ ครับผม
จ้ะ บักไอ้มะเขือเทศกำลังสิสุก ปลูกไอ้ซำซาบักหุ่งมันใหญ่แหมจ้ะ
อืม
ก็เลยปลูก
ครับ
ให้มันได้ อั่น อาศัยร่มบักหุ่ง คือจักหน่อยนี่ก็จะเอา เอาต้นไอ้มะเขือเทศนี่ออกจ้ะ
ครับผม
ก็สิให้ยังแต่บักหุ่งเนาะ สิได้ดูแลง่าย
ก็มีบักพริกนำนะครับ
จ้า มีบักพริกนำจ้ะ
พริก ปลูกแบบผสมผสานนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับ
ปลูกผสมผสานก็มีบักไอ้
พอเพียงครับผม
มีบักเขือพวง บักแข้งเราเนี่ยจ้ะ
อืมครับ
ก็ถือว่ามีหลายต้นอยู่
ครับ อันนี้ก็ขุดร่องน้ำเนาะครับเนาะ ให้มันเฮิมครับ ฝนตกครับ
เป็นข้าวโพดจ้ะ นี่กำลังติดฝัก ข้าวโพดกำลังติดฝัก
ข้าวโพดหยังครับ
เอ่อ เป็นข้าวโพดไอ้ข้าวเหนียวเรานี่ล่ะจ้ะ
โอ้ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ
แม่นจ้ะ กำลังติดฝัก ปลูกไว้กินจ้ะ
ครับ อันนี้ก็บักพร้าวน้ำหอมครับ
เหยียบ
ย่างมาทางนี้ก็เห็นเพิ่นเพาะเบี้ยไม้ไว้นะครับ นี่ครับ แม่เพิ่นเพาะเบี้ยไม้ไว้ อั่น เบี้ยหยังนี่ครับแม่ครับ
อันนี้เป็นเบี้ย อั่น บักเขือเทศจ้ะ เขือเทศไว้ตำส้มเนาะจ้ะนี่
อ๋อ ครับผม
เพิ่นตำส้ม ก็สิเพาะพันธุ์เรื่อยเรื่อยจ้ะ
ครับ อันนี้นะครับ
อัน อันนี้สิเป็น อั่น หม้องเพาะ เอ่อ เบี้ยมะละกอจ้ะ เพิ่งลงจ้ะนี่
โอ้ เพาะขายบ่ครับผม
จ้า ก็เพาะไว้ปลูกนำ แล้วก็คันมีผู้สนใจก็ขาย ขายนำจ้า
อืม กำลังงอกนะครับ
จ้า ก็สิมีมะละกอบ้านแล้วก็มะละกอฮอลแลนด์จ้า
ครับผม
อันนั้นน่ะ เพาะ อั่น ผักชะอมไว้จ้าไว้กิน
อ๋อ ชะอมนะครับ
จ้า
ครับ ต้นมันครับ ชะอม
กำลังแตกจ้ะ
ครับ หนึ่งไร่หนึ่งงาน ครับ
อันนี้ข้างบ้านเด้อจ้า
พริก
สิเป็นบักพริกแล้วก็ อั่น ดอกแคจ้ะ ดอกแคบ้าน
แค่บ้านครับ
จ้า แล้วก็ปลูกบักพร้าวน้ำหอม
โอ้ เหนียวพันหอมนะครับ
จ้า ปลูกบักพร้าวน้ำหอมประมาณยี่สิบกว่าต้นนี่ล่ะจ้ะ กำลังงาม
ครับผม
ไอ้ มื้อวานนี่ฝนมันฟ้าทรงครึ้มก็เลยเอาเกลือ เกลือมาโรยจ้า อั่นคันเอาเกลือมาโรยนี่บักพร้าวน้ำหอมมันสิใหญ่ไว
อืม โอ้ ครับผม
จ้า ก็เบิ่งจาก YouTube อีกเลยจ้า นี่ก็ได้เรียนรู้จาก YouTube
ครับ ไอ้หนองสานี่ได้เลี้ยงหยังบ่น้อครับนี่ครับ
อั่น ว่าสิเอาปลามาลงแหมจ้ะ ปลานิล
โอ้
จ้า ตอนนี้ก็มีน้ำแหน่แล้วก็สิเอาปลานิลมาปล่อย
ครับก็ตัดไม้ไผ่ลงไว้ปลาส้นบ่ครับ
แม่นจ้า
ครับ สาทางหมู่ก็มีอีกนะครับ
มีจ้ะมี เดี๋ยวจะพาไอ้ลงไป อั่น เบิ่งไอ้สระข้างล่างจ้ะ
ครับผม ครับทางมีกระปูพริกนะครับ พริกเขี้ยครับพริกปี ครับผมเฮ็ดเอาดีนะครับ ถ้าหมูกับคุสาครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมไปเรื่อยนะครับ โอ้พริกครับ แล้วเป็นหน่วยงามครับผม ครับ แม่ครับ
จ้า อันนี้เป็นสวนบักพริกจ้ะ บักพริกปีเนาะ
อืม พริกปีบ่ครับผม
แม่นจ้ะ หน่วยจะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ
หน่วยงามครับผม พริกปี
อั่น ว่าสิปลูกไว้เพาะเมล็ดขายจ้ะ
โอ้
เพราะว่ามันอยากอึดจ้ะพันธุ์นี้
ครับผม
แล้วก็มัน มันทน มันปลูกแล้วมันก็ได้กินโดนจั่งซี้จ้ะ
ครับ
ก็เลยสิเพาะพันธุ์ไว้
อัน พื้นที่จากไรครับผมปลูกนี่ครับใช้พื้นที่จากไรเนาะครับ
ทั้งเบิดนี่ประมาณไร่หนึ่งงานนี่ล่ะจ้ะ
โอ้หนึ่งไร่หนึ่งงานเนาะครับ
จ้า พื้นที่ก็บ่หลายดอกจ้ะ แต่ว่าก็มี มีซุอย่าง
อย่างนะครับกล้วยก็มีครับผมกล้วยท่านนี่เป็นกล้วยอิหยังครับ
อ่า ทางนี้เป็นกล้วยน้ำว้าจ้ะ
โอ้กล้วยน้ำว้าเนาะครับ
จ้ะ กำลังสิออกหมากออกผล
ครับครับรอบๆครับผม ปลูกกล้วยอ้อมเลยครับ
จ้า ก็มีนาข้าวนำจ้ะ
เขาให้หนึ่งเนาะครับ
จ้า ปลูกข้าวไว้กินไร่หนึ่ง
พริกงามๆครับ โอ้นี่ก็มีต้น ม่อนบ่ครับผม
ค่ะ ก็มีต้นมัลเบอร์รี่จ้ะ
ต้น โอ้ม่อนมะลินะครับ
อันนี้ก็คือโดยส่วนตัวก็คือมักจ้ะ มักกินก็เลยปลูกไว้
มักกิน ครับผม
ปลูกไว้ประมาณสิบต้นคือกันจ้ะ
คือว่ามักหยังให้ปลูกอันนั้นเนาะครับ
แม่นจ้ะ ก็คือเราบ่ได้ซื้อเขาเนาะ
ครับผม ม่อนครับ
อ่า ก็มีฝรั่ง
ฝรั่งหยังนี่ครับผม
ฝรั่งแดงจ้ะ ฝรั่ง
อืม
ฝรั่งแดงพึ่ง พึ่งลงพร้อมกัน
ฝรั่งแตกดอกงามนะครับ
จ้ะ พึ่ง พึ่งลงไอ้พร้อมกันกับฝรั่งกิมจูน่ะจ้ะ
ครับผมปลูกหลายครับ
จ้ะ ก็ประมาณสิบต้นคือกันจ้ะ
อืม
ปลูกไว้กินเนาะ <laughs> เห็นไอ้เขาเจ้าซื้อมากินเขาเจ้าว่ามันแซ่บจั่งซี้จ้ะ เลยมาปลูกกิน
อืมมักหยังปลูกอันนั้นนะครับ
แม่นจ้ะ แม่น
เดี๋ยวแม่พาไป เบิ่งสาทางบุญนะครับผม
อ๋อ ได้จ้า
นี่ครับสาครับผม ผมก็ขุดนี่นะครับ หุ่งก็หลายครับทางนี้ เอาไปถามแม่เพิ่นครับ โอ้ครับ หุ่งก็งามงามครับ อืม แม่ครับ
จ้า
อัน สานี่ ขุดจักเม็ดเนาะครับผม
อ๋อ สระนี่ขุดไอ้ ความกว้างประมาณสี่เมตรจ้ะ
โอ้สี่เมตรนะครับ
จ้ะ ความยาวนี่ก็ประมาณไอ้ ความยาวนี่ประมาณไอ้ห้าสิบกว่าเมตรนี่จ้ะ เพราะว่าอ้อม
โอ้
อ้อมบริเวณ เพราะว่าแต่กี้มันเป็นไร่นาจ้ะ
ครับ
มันเป็นไร่นาก็เลยแบบว่า มันฮอดยามแล้งมันบ่มีน้ำก็เลยให้แมคโครเพิ่นขุดดินขึ้นมาเนาะจ้ะ แล้วก็มา
อืม
มาเฮ็ดเป็นไอ้หนองสาอ้อมบริเวณสวน
ครับผม
สวนมะละกอนี่ล่ะจ้ะ
แต่ว่าถ้าฝนตกลงอีกนี่คือเลี้ยงปลาแม่นบ่ครับผม
แม่นจ้ะ บ่อนี้ไว้ท่าเลี้ยงปลาดุกจ้ะ
อืม ครับ
ไว้ท่าเลี้ยงปลาดุกโดยเฉพาะเลยบ่อนี้
เลี้ยงปลาดุกเนาะครับ
จ้ะ
ครับ
ผักบุ้งกำลังมีกับไอ้ กำลังเลื้อยลงไปในสระเนาะจ้ะ
อ๋อครับผมอันนี้ก็
แล้วรอบรอบรอบบ่อนี่ก็ปลูกบักเขือ ไอ้ มีปลูกบักเขือแหน่ แล้วก็ปลูกไอ้บักถั่วจ้ะ ถั่วพุ่ม
ถั่วพุ่มนะครับได้ครับ
แม่นจ้ะ
ถั่วพุ่มครับ
นี่นี่คือหน่วยถั่วพุ่มจ้ะ
อืมครับผม
จ้ะ ปลูกอ้อมบริเวณต้น
ปลูกอ้อมสระเลยเนาะครับ
จ้า อ้อมสระเนอะก็กันไว้บ่ให้ขี้ดินมันอั่น ขี้ดินมันไอ้ ไอ้นี่เนาะ ดินมันใหม่เนาะ บ่ให้ดินมันไหลลงไปในสระจั่งซี้น่ะจ้ะ
ครับ ครับ
ก็ปลูก ปลูกไว้แต่ก่อนอั่นสิมีฝนน่ะจ้ะ
ครับผม
ตอนนี้ได้เก็บผลผลิตแหน่แล้วจ้ะ
อันนี้ก็บักฮุ่งหยังนะครับบักฮุ่ง
อันนี้
ฮอลแลนด์คือกันบ่ครับ
ฮอลแลนด์คือกันจ้ะ
โอ้ทางนี้ก็ประมาณจักต้นครับ
อ๋อ ทางนี้ประมาณไอ้ร้อย ร้อยห้าสิบต้นจ้ะทางนี้กำลังสิใหญ่
ครับผม
ปลูกรุ่นอั่นทางพู้นอยู่จ้ะ
อ๋อครับ
จ้ะ ก็คือว่าให้มันได้เก็บขายต่อเนื่องจั่งซี้น่ะจ้ะ
ครับผม
อันนี้ก็มีต้นบักอึ ต้นฟักทอง
หรือฟักทองครับ
จ้ะ เน้น เน้นที่บักหุ่งฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์เรานี่ล่ะจ้ะ
อ๋อครับ อ่าถ้าผู้ที่สิอยากมาเบิ่งสวนแม่นี่ครับให้มาจั่งใดเนาะครับ
อ๋อ มา มา มาได้เลยจ้ะ ไอ้ทางไอ้ ทางไปสังกอเนาะจ้ะ อยู่บ้านโคกเกษตรจ้ะ
อ๋ออำเภอใดครับ
อำเภอกุดจับ
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรเนี่ยจ้ะ
อ๋อครับผม
ไอ้พิกัดก็อยู่บ้านโคกเกษตรนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อพิกัดบ้านโคกเกษตรเนาะครับ
จ้ะ ก็บ่ไกลจากถนนใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ
โอ้ ครับก็ทางก็บ่ถนนใหญ่นะครับผม
จ้ะ
ครับ
เพิ่งปลูกจ้ะ
เพิ่งปลูกนะครับปลูกรุ่นทางพู้นเนาะครับ
เพิ่งปลูก รุ่นทางพู้นจ้ะ ประมาณไอ้สามเดือนนี่ล่ะจ้ะ
ครับงามอันใส่ปุ๋ยหยังแหน่นี่ครับ
หลักหลักก็คือเราสิเน้นที่ปุ๋ยไอ้ขี้ ขี้งัวจ้ะ ฝุ่น ขี้ฝุ่น ขี้งัว
อ๋อช่วยคิว
ปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็ไอ้น้ำหมักต่างต่างจ้ะ
อ๋อน้ำหมักฉีดใบเนาะครับ
ฉีดใบจ้ะ
อ๋อครับผม
ฉีดใบแล้วก็ไอ้พวก อั่น ฝุ่นต่างต่างนี่ก็ ก็โรย โรยลงซี้จ้ะ รอบต้น ก็บ่ให้มันใกล้โพดเนาะ
ครับ
มันสิเค็มจั่งซี้จ้ะ ก็ยังเป็นก้อนก้อนอยู่
ครับผม ครับก็ประมาณนี้เนาะครับ สวนครับ เกษตรบ้านผมครับผม ก็เพิ่งปลูกปีเป็นปีแรกเนาะครับ ครับ สาครับผม ประมาณนี้ครับ ที่บ้านโคกเกษตรนะครับ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ
Summer.